หนุนใจวันนี้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สองครับ สั้นๆเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สอง ท่านทั้งหลายจงระลึกถึง ท่านซึ่งพระเยพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจ และทดลองให้ทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำพระเจ้า ในเช้าวันนี้ เรายังมีหูที่ได้ยินยังมี ตาที่มองเห็นอยู่ เราได้มีโอกาสฟังพระคำพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมสร้างเราหนุนใจเราให้เรามี ให้เราเรียนรู้ ที่จะขอบคุณพระเจ้าเรียนรู้ในการ ที่พระเจ้าทรง ดูแล ทรงนำในชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาแม้บางครั้งเราอาจจะเจอ อุปสรรคปัญหาหรือ ไม่ถูกใจเรา แต่พระเจ้าก็ยังอยู่เบื้องหลังอยู่เสมอ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในทุกๆวัน ที่ทางของเจ้า อวยพรในเช้าวันนี้ ที่ทางในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อง่ายๆคือ เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง นี่คือเรื่องราวของโมเสสเนาะเรา ชีวิตของโมเสสนะ ทำไมความเมตตา มะไม่ได้รับความตอบแทนด้วยความกรุณา เราเชื่อว่าโมเสสต้องถามคำถามที่คล้ายกันนี้กับพระเจ้านะ เพราะว่าโมเสสช่วงนั้นอยู่ในเหตุการณ์ที่ ยากลำบากเนาะ เขาสามารถมีสง่าราศีและความมั่งคั่ง ในวังของฟาโรห์แห่งอียิปต์แต่เขาเลือกที่จะอยู่ฝ่ายเดียวกับชาวอิสราเอล ถูกกดขี่ เมื่อเขาเห็นชาวอียิปต์ คนหนึ่งถูกทุบตี ชาวอิสราเอลอย่างโหดเหี้ยม เขาก็ฆ่าชาวอียิปต์คนนั้นทันที นี่คือเรา เห็นชีวิตของโมเสสตั้งแต่อยู่ในวังของฟาโรห์นะ แล้วก็ ที่จริงเขาเป็นคนฮิบรูนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยแทนที่จะได้รับรางวัลจากพระเจ้า เขาหนีออกจากอียิปต์ ไปยังมีเดีย ซึ่งเขาทำงานเป็นคนเลี้ยงแกะเป็นเวลาสี่สิบปี เออเลขสี่สิบนะสี่สิบ แล้ว แปดสิบปีหลังจากโมเสสออกจากอียิปต์ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่า เหตุใดพระเจ้าจึงต้องการให้เขารับความรับผิดชอบ ความรับผิดเช่นนั้น และเขาเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าจึงปล่อยให้เขา นะชาวอิสราเอลเนี่ยอดทนต่อการข่มเหงเป็นเวลาหลายปี จากนั้นจึงปล่อยให้พวกเขา ผ่านปียุสี่สิบปีโดย พลัดถิ่นนะ ในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบปีเลยนะฮะ ก่อนที่ชาวอิสราเอลจะข้ามแม่น้ำจอร์แดน ไปยังดินแดนคานาอันโมเสสบอกพวกเขาว่า พระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้การทดลองแก่ชาวอิสราเอลเป็นเวลาหลายปี ใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สองที่เราอ่านเมื่อกี้นะก็พูดถึงนะ คือสอนให้พวกเขา อ่อมน้อมถ่อมตนและเข้มแข็ง นี่คือที่เขาเรียนรู้โมเสสเรียนรู้จากทำไมเหตุการณ์ต่างๆทำไมต้องถูกกดขี่ข่มเหงนะจะเป็นทาสในอียิปต์ เพื่อ ที่เขาพวกเขาจะมีความเข้าใจใหม่ ของพระเจ้าและเต็มใจวางใจในพระองค์อย่างเต็มที่ พระเจ้าทรงเลือกมาตรฐานระดับสูงของการพัฒนาทางศีลธรรมและจิตวิญญาณในระยะยาว สำหรับเรามากกว่าความสุขทางอารมณ์ในระยะสั้น ลองนึกถึงสิ่งที่เราเรียนรู้จากการทดลองในชีวิตแต่ละวันนะ นี่คือ มาตรฐานของพระเจ้านะมันจะมองที่ระยะยาวไม่ใช่ฉับฉวยแบบตามอารมณ์ นะ ระยะสั้นนะ พระเจ้า ทำทุกอย่างมีแผนการนะแน่นอนแต่ว่า แผนการของพระเจ้าบางครั้งก็ ต้องเจอความยากลำบาก เพราะว่า หลักการของพระเจ้ามันไม่ใช่สบายสบาย พระเจ้ารักเราก็จริงนะ แต่พระเจ้าไม่ใช่ให้เราสบายอย่างเดียว เมื่อเราเลี้ยงลูกเนาะหลักการเลี้ยงลูก เราก็เลียนแบบพระบิดา เราก็ไม่ใช่รักลูกนะก็ทำให้ทุกอย่าง ไม่ คือ ก็แต่ละครอบครัวก็ต่างกัน อย่างผมอยู่กับเด็กสี่สิบกว่าคนทุกวันเนี่ยแต่ละครอบครัวโอ้เห็นชัดเลย ลูกที่พ่อแม่คอยเอาใจใส่ รักลูก มีพ่อแม่ มีเงินมีอะไรเนี่ย กับลูกที่ไม่มีพ่อแม่หรือพ่อแม่ ไม่ค่อยดูแลเนี่ยมันแตกต่างกันมากในเรื่องของการอดทนในการเผชิญความยากลำบาก ลูกที่มีพ่อแม่คอยดูแลไม่เคยให้เขาลำบากเนี่ย อะไรที่เล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขา แต่ลูกที่มา เจอปัญหาทุกวันแล้วก็เรียนรู้กับปัญหาอุปสรรคความยากลำบากเนี่ย ปัญหาเล็กๆน้อยๆ คือปัญหาเนี่ยสำหรับเขาคือเคยชินแล้วไม่ใช่ปัญหาเลย นะมันแตกต่างกันพระเจ้าก็บางที จะสอนเราแบบนี้นะ พระเจ้าทรงให้เราเป็นเหมือนพระบุตรมากขึ้นนะ จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเราด้วยการทดลองและความยากลำบากทุกรูปแบบ พระเจ้าให้เราเป็นเหมือนพระบุตรนี่คือประการที่หนึ่งเนาะพระเจ้าให้เราทำเราเรียนรู้อะไรบ้าง จากเหตุการณ์ต่างๆทุกๆวัน เชื่อว่าทุกคนต้องเจอปัญหาต้องเจออุปสรรคความยากลำบากนะ คือพระเจ้าให้เราเป็นเหมือน บุตรมากขึ้นพระบุตรมากขึ้นนะ พระเจ้าจะเปลี่ยนจะให้เรา เป็นคนที่ ไม่สมบูรณ์กลายเป็นที่สมบูรณ์ การที่ทำให้ชีวิตของคนหนึ่งใช้การได้เข้มแข็งเป็นคนที่ดีนะ ไม่ใช่ผ่านแต่สิ่งที่ดีๆแต่ต้องเจออะไรที่ยากลำบาก ก็เราก็มีตัวอย่างเยอะแยะ เช่นทองคำอย่างนี้ต้องผ่านไฟใช่ไหม ถึงจะกลายเป็นทองที่บริสุทธิ์ เช่นเดียวกันนะชีวิตของเราก็จะพระเจ้าจะสร้างเราด้วย เหตุการณ์ต่างๆเนาะหลายอย่าง หลายรูปแบบนะ อีกข้อหนึ่งคือ พระเจ้าใช้ความพ่ายแพ้ ในชีวิต เพื่อช่วยให้เราดำเนินต่อไป พระเจ้าเนี่ย ทรง ใช้ความพ่ายแพ้ความล้มเหลว ทำให้เราดำเนินต่อไป เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนถ้าไม่เจอปัญหาไม่เจออุปสรรคปัญหาเขาจะไม่เรียนรู้เพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำยังไง แต่ปัญหาไม่มีใครอยากจะเจอ แต่เจอแล้วเผชิญแล้ว นะ ความล้มเหลวก็ทำให้เขาเรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็เดินต่อไป นี่คือพระเจ้าต้องการให้เราเช่นนั้น ดังนั้นพี่น้องครับ เรา ชีวิตประจำวันแต่ละวันเราเจอเหตุการณ์มากมายทั้งดีและร้าย ที่ถูกใจและไม่ถูกใจสิ่งเหล่านี้ เราทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ทำให้เราแก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไป นี่คือหลักการของพระเจ้านะ พระเจ้า ให้เรา เป็นคนที่เหมือนพระเจ้ามากขึ้นเหมือนพระบุตรของพระเจ้ามากขึ้นนะเหมือนพระเยซูคริสต์ เริ่มต้นก็ลำบากแล้ว แล้วก็ ดำเนินชีวิต ก็ลำบากนะ สุดท้ายก็ ไม่เหมือนคนอื่น คือตึงโบไม้กางเขนนะทั้งท่านที่คนไม่ผิดนะแต่สุดท้ายของท้ายสุดมีชัยชนะแฮปปี้นี่คือ หลักการของพระเจ้านะครับ บางครั้งชีวิตเรา ก็อาจจะเจออุปสรรคปัญหามากมายแต่สุดท้ายถ้าเรา ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเรายังอยู่ในพระเจ้ายังเชื่อวางใจในพระเจ้า พระเจ้าให้เราแฮปปี้นะฮะ ก็คุ้มกว่าดีกว่า วิ่งหนีตอนการ ที่เราวิ่งหนีปัญหาเนี่ยว่าสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง อาจจะได้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้สิ่งที่ คุ้มค่าที่สุดก็ได้นะ ดังนั้นขอให้คนของพระเจ้าเนาะ มีความอดทน เรียนรู้จากเหตุการณ์ต่างๆในทุกๆวันนะ คือ พระเจ้าทรงเลือกมาตรฐานสูง การพัฒนาชีวิตของเรา และก็ อีกข้อหนึ่งคือพระเจ้าให้เราเป็นเหมือนพระบุตรของพระเจ้ามากขึ้น และ พระเจ้าใช้ความพ่ายแพ้ในชีวิตเพื่อช่วยให้เราดำเนินชีวิตต่อไป ดำเนินต่อไปพัฒนาต่อไปก้าวหน้าต่อไปนะ ก็ขอให้พี่น้อง เนาะมีชัยชนะและก็เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราทุกๆวัน หวังว่าวันนี้ก็จะมีสิ่งใหม่ที่เราจะเรียนรู้จากพระเจ้า จะเข้าใจ และก็จะเข้าใจในแผนการของพระเจ้า มากยิ่งขึ้นนะหวังว่าพี่น้องทุกคนจะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าแม้จะเจอสิ่งใดก็ตาม นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ อธิษฐานด้วยกันเนาะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำหนุนใจเราที่ใช่แล้วพระเจ้าเรา พระเจ้าให้เราเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากเหตุการณ์ในทุกๆวันในชีวิตในการที่เราติดตามพระเจ้า โอ้ใช่แล้วพระเจ้าโอ้หลายครั้งเราอาจจะไม่ไม่ถูกใจหลายครั้งเราไม่ต้องการเราไม่อยากเผชิญ โอ้แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีความอดทนให้เรามีสติปัญญาให้ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเพื่อเราจะก้าวหน้าต่อไปเพื่อเป็นคนที่ใช้การได้มีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนในตลอดหนึ่งวันนี้มีความสดชื่นมีความชื่นชมยินดี ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเจ้าอวยพรครับ